สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณแม่ๆทุกคนนะคะ คลิปนี้นะคะ ตั๊กก็จะมาพูดถึงเรื่องคนท้องนะคะ กับการเปลี่ยนแปลงในช่วงไตรมาสที่สอง ว่ามีการเปลี่ยนแปลงทางด้านร่างกายและอารมณ์ยังไงบ้าง แล้วก็มันเกิดจากอะไรนะคะ การเปลี่ยนแปลงทางด้านร่างกายค่ะ หนึ่งเลยนะคะ คุณแม่จะมีหน้าท้องขยายขนาดและหน้าอกใหญ่ขึ้น ในช่วงนี้นะคะ มดลูกของคุณแม่จะขยายตัวเพื่อรองรับการเจริญเติบโตของทารกในครรภ์แต่ละเดือนนะคะทำให้หน้าท้องของคุณแม่มีขนาดใหญ่ขึ้น รวมถึงขนาดหน้าอกที่จะค่อยๆเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องด้วยค่ะ หากเป็นไปได้นะคะ แนะนำคุณแม่ให้หาเสื้อชั้นในขนาดที่ใหญ่ขึ้น หรือว่าเป็นเสื้อชั้นในสำหรับคนท้องเลยนะคะ จะทำให้คุณแม่รู้สึกสบายตัวไม่อึดอัดค่ะ ในช่วงท้ายๆของการตั้งครรภ์นะคะ น้ำหนักของคุณแม่จะเยอะขึ้น หน้าอกก็ใหญ่ขึ้น ทำให้รู้สึกอึดอัดมากจริงๆค่ะ การใส่เสื้อชั้นในที่ใหญ่ขึ้นจะช่วยให้คุณแม่รู้สึกสบายนะคะ ข้อสองนะคะ มีอาการเจ็บท้องหลอก ในช่วงท้ายๆของไตรมาสที่สอง คุณแม่จะเริ่มมีการเจ็บท้องหลอกแล้วนะคะ ก็คือมีการซ้อมหดรัดตัวของมดลูก เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการคลอดในช่วงไตรมาสที่สามนั่นเองค่ะ แต่จะเกิดขึ้นหลังจากที่คุณแม่ทำกิจกรรมต่างๆนะคะ มันไม่ได้เกิดทุกวัน ไม่ได้เกิดบ่อยๆ อย่างเช่นเวลาที่คุณแม่ออกกำลังกาย ก็จะรู้สึกว่าท้องแข็งท้องปั้นนะคะ หรือหลังมีเพศสัมพันธ์ โดยเฉพาะถ้าเกิดว่ามีเพศสัมพันธ์แล้วมีการหลั่งในนะคะ น้ำอสุจิของคุณพ่อเนี่ยจะทำให้มดลูกมีการหดรัดตัวนะคะ แต่ถ้าคุณแม่รู้สึกเจ็บมากๆ เจ็บถี่ขึ้นถี่ขึ้นเนี่ยให้รีบไปพบแพทย์ เพราะอาจเป็นสัญญาณของการคลอดก่อนกำหนดเจ็บท้องจริงก็เป็นได้นะคะ สามค่ะ สีผิวที่เปลี่ยนไป การเปลี่ยนแปลงของฮอร์โมนของคนท้องเนี่ยทำให้เกิดการกระตุ้นเซลล์เม็ดสีเพิ่มขึ้นนะคะ สีผิวของคุณแม่ก็จะคล้ำขึ้นนะคะ บางคนเนี่ยโชคร้ายหน่อยนะคะ ก็จะมีฝ้าขึ้นตามใบหน้าแต่ที่เห็นชัดๆก็คือเส้นสีดำกลางท้อง แล้วก็คราบดำๆตรงจักแร้แล้วก็ลำคอนะคะ แต่คุณแม่ไม่ต้องกังวลค่ะ หลังคลอดนะคะ มันจะค่อยๆจางลงจนหายไปในที่สุดว่าต้องใช้ระยะเวลาหน่อยนะคะ ของตั๊กเนี่ยคลอดมาเก้าเดือนแล้วจักแร้เนี่ยยังดำอยู่เลยนะคะ แต่ที่เป็นปัญหาใหญ่มากๆก็คือท้องแตกลายกับขาสะโพกแตกลายนะคะ หลังคลอดแล้วเนี่ยถ้าเกิดมันได้แตกลายตอนท้องแล้วเนี่ยมันไม่จางนะคะ ไม่ว่าเราจะใช้ครีมอะไรเนี่ยของตั๊กเนี่ยก็ไม่จางเลย คุณแม่คนไหนมีเคล็ดลับดีๆนะคะ ทาแล้วขาที่แตกลายท้องที่แตกลายหายก็ช่วยมาแนะนำกันด้วยแล้วกันนะคะ ข้อต่อไปนะคะ มีอาการคัดจมูกเลือดกำเดาไหลนะคะ การเพิ่มขึ้นของฮอร์โมนเนี่ยทำให้คุณแม่มีปัญหาเกี่ยวกับจมูก เพราะว่าร่างกายผลิตเลือดเนี่ยมาเลี้ยงตรงส่วนนั้นมากขึ้นทำให้เส้นเลือดบริเวณจมูกเนี่ยมันบวมนะคะ เวลาคุณแม่เนี่ยมีอาการภูมิแพ้หรือว่าเป็นหวัดเนี่ยมันก็เลยรู้สึกว่าหายใจไม่ค่อยสะดวกนะคะ เพราะว่าผนังของจมูกเนี่ยจะบวมขึ้น ทีนี้เลือดไปเลี้ยงตรงนั้นมากขึ้นทำให้เกิดแรงกระแทกนิดๆหน่อยๆก็จะมีเลือดออกได้ง่ายนะคะถ้าหากคุณแม่มีอาการคัดจมูกจากการเป็นหวัดหรือว่าภูมิแพ้เนี่ยแนะนำให้ใช้น้ำเกลือล้างจมูกค่ะพร้อมๆกับการดื่มน้ำสะอาดให้มากๆนะคะ ก็จะช่วยให้คุณแม่อาการดีขึ้นค่ะข้อต่อไปนะคะมีปัญหาในช่องปากคนท้องจะรู้สึกว่ามีเลือดออกตามไรฟันได้ง่ายเวลาที่แปรงฟันนะคะหรือว่ารู้สึกเสียวฟันได้ง่ายนะคะวิธีแก้ก็คือให้เลือกใช้แปรงที่นิ่มนะคะแล้วก็บ้วนปากด้วยน้ำเกลือหรือว่าน้ำยาบ้วนปากก็ได้นะคะ สำหรับคุณแม่ที่มีอาการอาเจียนบ่อยๆนะคะทำให้เกิดโรคฟันผุได้ง่ายเพราะว่าเวลาที่เราอาเจียนเนี่ยมันจะมีคราบอาหารนะคะมาเกาะตามฟันตามลิ้นนะคะแนะนำว่าถ้าคุณแม่อาเจียนเสร็จแล้วเนี่ยให้บ้วนปากให้สะอาดนะคะหรือว่าไปพบแพทย์เพื่อเช็คสุขภาพฟันบ่อยๆก็จะดีค่ะ ข้อต่อไปนะคะมีอาการเวียนหัวง่ายการเปลี่ยนแปลงระดับการไหลเวียนเลือดทำให้คุณแม่เวียนหัวได้ง่ายหากคุณแม่กำลังมีอาการนี้อยู่แนะนำให้ดื่มน้ำมากๆหลีกเลี่ยงการยืนเป็นเวลานานและพยายามเคลื่อนไหวร่างกายให้ช้าลงไม่ว่าจะลุกหรือว่าจะนั่งก็ให้ค่อยๆเคลื่อนไหวนะคะถ้าเกิดว่าเรานอนๆอยู่แล้วรีบลุกเนี่ยเราจะหน้ามืดนะคะเพราะว่าร่างกายมันปรับความดันไม่ทันนั่นเองค่ะ ข้อต่อไปนะคะมีอาการปวดขาเป็นตะคริวที่ขาอาการเป็นตะคริวที่ขาเป็นเรื่องปกติของคนท้องนะคะแต่ส่วนใหญ่มักจะเกิดช่วงเวลากลางคืนวิธีแก้ก็คือให้คุณแม่กินน้ำมากๆนะคะเลือกสวมรองเท้าที่ใส่สบายสามารถรองรับน้ำหนักตัวได้เวลาอาบน้ำเนี่ยให้อาบน้ำอุ่นก่อนนอนนะคะ แล้วถ้าเกิดคุณแม่เป็นตะคริวนะคะให้คุณแม่เหยียดขาข้างที่เป็นเนี่ยออกแล้วก็นวดบริเวณขาข้างนั้นหรือว่าใช้น้ำแข็งมาประคบก็ช่วยได้ค่ะ ข้อต่อไปนะคะก็คือตกขาวในช่วงไตรมาสที่สองเนี่ยคุณแม่จะรู้สึกว่าตัวเองมีตกขาวเยอะขึ้นนะคะถ้าหากว่ามันไม่มีอาการคันไม่มีสีผิดปกติไปอย่างเช่นมีสีเขียวสีน้ำตาลมีกลิ่นเหม็นนะคะไม่คันก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าเกิดมีสีน้ำตาลสีเขียวหรือว่ามีอาการคันในช่องคลอดเนี่ยต้องพบแพทย์นะคะ ของตั๊กเองเนี่ยเรื่องของตกขาวแล้วก็อาการคันช่องคลอดเนี่ยในช่วงไตรมาสที่สองก็เป็นนะคะได้ยาสอดจากคุณหมอมาอาการก็หายนะคะจนเดี๋ยวนี้เก้าเดือนแล้วก็ไม่มีอาการอีกค่ะ ข้อต่อไปนะคะก็คือมีอาการติดเชื้อทางเดินปัสสาวะได้ง่ายเป็นอาการที่พบได้บ่อยของคุณแม่ตั้งครรภ์ลักษณะก็คือมีอาการเจ็บปวดเมื่อปัสสาวะก็คือเวลาที่เราฉี่เสร็จแล้วเราจะรู้สึกแสบขัดนะคะเป็นไข้แล้วก็มีปวดหลังร่วมด้วยซึ่งอาการเหล่านี้ไม่ควรนิ่งเฉยนะคะคุณแม่หากปล่อยไว้อาจก่อให้เกิดการติดเชื้อและทำให้คลอดก่อนกำหนดได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยแนะนำคุณแม่ว่าให้ดื่มน้ำเยอะๆแล้วก็ถ้าเกิดปวดปัสสาวะเนี่ยอย่ากลั้นฉี่นะคะการกลั้นปัสสาวะเนี่ยนอกจากจะกระตุ้นให้มดลูกมีการหดรัดตัวแล้วทำให้เกิดการติดเชื้อได้นะคะทีนี้ก็เป็นการเปลี่ยนแปลงทางด้านอารมณ์ของคนท้องนะคะในช่วงไตรมาสที่สองคุณแม่จะรู้สึกเหนื่อยน้อยลง ทำให้มีเวลาการเตรียมตัวสำหรับลูกน้อยมากขึ้นค่ะ เพราะว่าคุณแม่มีอาการแพ้ท้องลดลงแล้วนะคะ บางคนเนี่ยในช่วงไตรมาสที่สองก็ไม่มีอาการแพ้ท้องไปเลยก็มีค่ะ เมื่อคุณแม่นะคะ สังเกตว่าหน้าท้องเริ่มใหญ่ขึ้น ก็จะเริ่มมีความกังวลเกี่ยวกับการคลอดลูกว่าจะคลอดแบบไหนดี ผ่าคลอดหรือว่าคลอดธรรมชาติ คลอดออกมาแล้วจะเลี้ยงยังไงนะคะทำให้คุณแม่มีอาการเครียดได้นะคะ ทางออกก็คือให้คุณแม่ปรึกษาคุณแม่ของคุณแม่เอง หรือว่าปรึกษาเพื่อนๆที่เขามีประสบการณ์ทางด้านการคลอดและการเลี้ยงลูกมาก่อน ก็จะช่วยให้เราคลายความกังวลได้นะคะการดูแลตัวเองของคนท้องไตรมาสที่สองนะคะ ในช่วงนี้เนี่ยคุณหมอเขาก็จะนัดเราตามปกตินะคะ เพื่อติดตามการเจริญเติบโตของทารกในครรภ์และสุขภาพอื่นๆของคุณแม่ คุณแม่หลายคนในช่วงนี้ถ้าเกิดน้ำหนักขึ้นเยอะมากๆ หรือว่าเวลาตรวจปัสสาวะเนี่ยพบน้ำตาลปนออกมาในปัสสาวะ คุณหมอก็จะเริ่มให้กลืนกลูโคสนะคะ ในช่วงนี้กลืนทำไมนะคะ ทำไมคนท้องตรวจเบาหวานจะต้องกลืนน้ำตาลเนี่ย ตั๊กก็ทำคลิปเอาไว้ให้แล้วนะคะ พร้อมบอกเคล็ดลับด้วยว่ากินน้ำตาลยังไงไม่ให้เลี่ยน เพราะว่าเจอทั้งสองรอบเลยนะคะ คลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ คุณแม่มีคำถามอะไรสงสัยก็คอมเมนต์ได้เลย บางคลิปอาจจะคอมเมนต์ไม่ได้เพราะว่า YouTube มีการปิดคอมเมนต์นะคะ คุณแม่เนี่ยสามารถที่จะคอมเมนต์ในคลิปอื่นๆได้ ถึงจะเป็นคนละเรื่องก็สามารถคอมเมนต์ได้นะคะ เดี๋ยวตั๊กเข้ามาตอบค่ะ คลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ คุณแม่สวัสดีค่ะ